สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิป ส่องคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่า พลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป คลิปนี้ส่องคนรักเก่านั่นหมายถึงท่านที่จบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปแล้ว ท่านใดที่มีรักดีๆอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูว่า คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ของเขา เขาทำอะไรอยู่ เขาเป็นอย่างไรบ้าง นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ มาดูพลังงานของคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ Temperance Chariot Page of Wands The Hangman และก็ Five of Pentacles นะคะ พลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ตอนนี้เขาน่าจะ เหมือนพยายาม ฮีลลิ่งใจตัวเอง ไม่แน่ใจว่า คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่าบาดแผลที่อยู่ในใจเขา ตอนนี้เขากำลัง move on พยายามรักษาใจตัวเอง พยายามทำให้ชีวิตตัวเองอะ อยู่ อย่างมีความสุข ในใจจะเจ็บปวดแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายทำร้ายจิตใจเขา หรือตัวเขาที่เลือกทำร้ายจิตใจคุณ แน่นอน มันยังมีความเจ็บปวดที่อยู่ในใจเขาอยู่ และตอนนี้เขากำลังพยายามทำให้ชีวิตตัวเอง ดำเนินต่อไปและมีความสุข เขาเหมือนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง บางท่านมีการวางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ จะไปดีหรือไม่ไปดีหรือทำงานต่างจังหวัดก็ได้ หรือชาวหรือคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำ ณ ตอนนี้บางท่านอาจจะดิวอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าพลังงานของเขาณตอนนี้กำลังตัดสินใจ จะเอาอย่างไรดีกับชีวิต แน่นอนเลยว่าคนคนนี้ เขามีความคิดมาก กับชีวิตของเขา มันเหมือนเขายังหาทางออกไม่เจอ มีแผน มีการวางแผน มีแพลนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ตาม หรือในเรื่องของหัวใจ เขาอยากที่จะไปต่อนะ บางที สิ่งที่เขา กำลังคิดกังวลอยู่เนี่ย สาเหตุ ถ้าเขา เลือก มือที่สาม เหตุการณ์ที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปเนี่ย เพราะมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าเขาไปคบไปดีลกับคนอื่น ตัวเขาตอนนี้มันเหมือนมีความลังเลใจ จะไปต่อ หรือพอทีกับความรักที่เขาเลือก เขาคิดมากเครียดเลยนะ คนคนนี้กำลังเครียดมากๆ และสิ่งที่เขาคิดและกังวล มันมีการเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว ไม่ว่าคนของเขาที่เป็นฝ่ายเดินจากชีวิตเขา หรือเขาเองขอเลือกเดินออกจาก ความสัมพันธ์นั้น มันคิดดีแล้ว ชีวิตเขา กว่าจะประคับประคองตัวเองให้ เดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุข เมื่อมาเจอเหตุการณ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ บางทีเขา อาจจะ ไม่ได้มีความสุข คิดว่าใช่ คิดว่าดีแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิด สุดท้ายก็ขอเลือกจบดีกว่า มันไปต่อไม่ไหว ก็ขอเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคนของเขาจะเป็นฝ่ายเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือเขาเองที่เลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ แปลว่า มันคงจะสุดทางสำหรับเขาแล้วล่ะ เขาคงไม่อยากที่จะเหนี่ยวรั้ง ถ้าคนหมดใจ เขาเองก็คงต้องปล่อย สถานการณ์เขาตอนนี้น่าจะจบความสัมพันธ์กับคนของเขานะ คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำตอนนี้ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ เขายังรู้สึกถึงคุณอย่างไร นึกคิดถึงคุณอย่างไร มาดูพลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะไพ่แรก Ten of Swords ขึ้นมาเลย Three of Swords Seven of Cups Ace of Wands และก็ Death นะคะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ แน่นอนเลย การที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์แน่นอนเลยว่าจบไม่สวยแน่ คุณกับเขาตอนที่คบกันอยู่ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนที่มีการโกหกหลอกลวงกันในความสัมพันธ์ มีการทรยศหักหลังกันเกิดขึ้น ต้องมีฝ่ายใดที่เลือกมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ เลือกจบกับคุณ เพราะเลือกอีกคนหนึ่ง ความรู้สึกนี้มันยังเจ็บปวด มันยังฝังลึกอยู่ในใจ ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำร้ายจิตใจเขาเองหรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะ สุดท้ายคุณกลับไม่เลือกเขาหรือเปล่า แต่แน่นอนเลย ความสัมพันธ์คุณกับเขาจบกันไป มันต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์คุณกับเขา มันทำให้คุณกับเขามันมีเรื่องบาดหมางกัน หรือบางท่านมีคำพูดการกระทำที่รุนแรงกันเกิดขึ้น หรือเขาเองที่ยังจำเรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขายังอยู่ในใจคุณหรือเปล่า คุณมีคนอื่นหรือยัง คุณยังรักเขาไหม บางทีเขาเหมือนรู้สึกกลัวว่า ตอนนี้คุณไม่มีใจให้เขาหรือเปล่า ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณน่ะมันเหมือน มันเหมือนอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย เขาคิดบางทีมันเหมือน เหมือนคิดมากไปเอง ด้วย เคยทำผิดต่อคุณ ทำให้คุณเสียใจ แต่จะกลับมาจะทำอย่างไรดี อยากกลับมานะ แต่ มันเหมือนมีอะไรที่อยู่ในหัวเขา เขาจะเอาอย่างไรดี กลับมาแล้วจะเป็นอย่างไร มันเหมือนเขายังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมามากๆเลยนะ อยากกลับมามากๆ อยากติดต่อมาหาคุณบางท่านอาจจะมีการติดต่อกลับมาจากคนรักเก่าของคุณ ชาวธาตุน้ำจะมีการติดต่อกลับมาจากคนคนนี้ ถึงจะเคยทำให้คุณเสียใจแค่ไหน มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันเหมือนมีความหวังอยู่ในใจเขาว่าการติดต่อกลับมาเนี่ย คุณอาจจะรับรักหรือให้โอกาสเขาก็ได้ แต่อีกใจหนึ่ง มันก็จบไปแล้ว มันเหมือนเขาเองยังลังเลใจ ในตัวตนของเขาในความคิดของเขา คุณจะให้อภัยเขาไหม ถ้าติดต่อกลับมา หรือคุณจะยอมคืนดีกับเขาไหม หรือคุณมีใคร หรือยังปัญหาคำถาม เยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนคนนี้ แต่เชื่อเลยว่าบางท่านจะมีการติดต่อกลับมาจากคนรักเก่าของคุณแน่นอนนะ แต่จะไปต่อยังไง มันก็อีกเรื่องหนึ่ง อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่ว่าจะมีการติดต่อกลับมาของคนคนนี้แน่นอน คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่า พลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป ขอให้ทุกคนทุกท่านพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ